อำนาจอธิปไตยของไทยแท้ มาจากแม่เมืองแขกหรือฝรั่ง หมวดธรรมสามทรงค่านับอนันต์ ประชาธิปไตยนั้นอิงหลักธรรม
ประชาธิปไตยไทยบาลีซึ่งจะต้องสร้างความเข้าใจให้มีปรากฏเกิดขึ้นที่ภายในวิปัสสนาญาณ อันนี้จะต้องเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงมาถึงเรื่องของภาษาไทยที่ว่ามีรากศัพท์มาจากภาษาบาลีและก็ภาษาสันสกฤต ซึ่งอันนี้หมายถึงเรื่องของภาษาแม่ที่มาจากเมืองแขก ไม่ใช่เรื่องของเมืองฝรั่ง เพราะฉะนั้นอำนาจอธิปไตยของไทยแท้นั้น เกิดขึ้นมาจากการอิงหลักพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเกี่ยวกับเรื่องของหมวดธรรมสามซึ่งมีคุณค่านับอเนกอนันต์ นำมาสร้างให้เป็นประชาธิปไตยกับเมืองไทยนั้น อยู่ที่การสร้างความเข้าใจถูกกับการกล่าวพูดถึงบทบัญญัติรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งจุดเริ่มต้นในมาตราหนึ่งมีการบัญญัติไว้ว่าประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ มาตราที่สองมีการกำหนดไว้ว่าประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สาระสำคัญที่กระผมจะต้องพูดก็คือเรื่องของประชาธิปไตยอันหมายถึงเรื่องของภาษาไทยควบคู่กับภาษาบาลี แล้วมาตราสามที่มีบทบัญญัติว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาล ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้ ความสำคัญในมาตราสามที่นี่จึงเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาษาบาลี ซึ่งกระผมเห็นว่านักวิชาการจะต้องมีการเทียบเคียงกับภาษาอังกฤษ ว่าอำนาจอธิปไตยนี้จะต้องแปลว่าอะไร รวมทั้งความหมายของคำว่าประชาธิปไตยจะต้องมีความหมายแปลว่าอะไรก็ต้องอาศัยภาษาอังกฤษอีกด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ อำนาจอธิปไตยนั้นจะมาจากภาษาบาลีขอรับ เป็นพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคที่มีพระบาลีรับรองว่า ตีนาธิปเตยานิหรือว่าอธิปไตยสามอย่างก็คือเรื่องของอัตตาธิปไตยยังที่มีตนเป็นใหญ่ แล้วส่วนโลกาธิปไตยยังก็จะต้องมีโลกเป็นใหญ่ สุดท้ายธรรมาธิปไตยยังก็จะต้องมีธรรมะเป็นใหญ่ นี้คือความหมายในเรื่องของภาษาบาลี แล้วก็ส่วนที่มีเกี่ยวข้องกับเรื่องของภาษาไทยคือความหมายของอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารแล้วก็อำนาจตุลาการ ถามว่าจะมีการสอดคล้องกันได้หรือไม่ เพราะว่าการสร้างความเข้าใจในจุดสุดท้ายอำนาจประชาธิปไตยแบบไทยเป็นประชาธิปไตยที่อิงอาศัยบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับล่าสุด ซึ่งมีการร่างขึ้นมาโดยอาศัยกำลังสติปัญญาของคณะบุคคล แล้วก็ส่งขึ้นทูลเกล้าเพื่อให้ทรงลงพระปรมาภิไธย ประกาศใช้เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ แต่ว่าในส่วนของภาษาบาลีที่กระผมมองเห็น ขั้นตอนของหนึ่งสองสามทั้งหมดมีมาปรากฏเป็นพุทธบัญญัติโดยตรงจากองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคที่ทรงประทานมายาวนานกว่า สองพันหกร้อย ปี โดยไม่มีการแก้ไข เพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าอำนาจอธิปไตยหมายถึงอะไร กระผมจะต้องใช้เรื่องของพยัญชนะ นำมาสร้างความเข้าใจให้ปรากฏเกิดขึ้นมาว่าพยัญชนะของอังในที่นี้คือเรื่องของอังวิภัตติ หรือว่าทุติยาวิภัตติมีความหมายแปลว่ากรรมการกะหรือว่า passive voice แล้วในส่วนศัพท์ของปเตยะในที่นี้มาจากปอธาตุ สามารถทำเป็นคำกริยาอาขยาตได้ว่าปฏิ หรือคำนามก็เช่นเดียวกันคือปฏิและปเตยะ มีความหมายแปลว่าเป็นใหญ่หรือว่าเป็นเจ้าของหรือว่าสามี แล้วในส่วนของอธิที่ตรงนี้คือเรื่องของธาตุที่มาจากพยัญชนะของอัจฉะกับอยติ มีความหมายสอดคล้องกับอัจฉายเนที่แปลว่าเปล่งวาจาหรือว่ากล่าวหรือว่าอ่านหรือว่าท่อง ซึ่งเป็นเนื้อหาของพยัญชนะที่เรียกว่า อำนาจอธิปไตยจึงมีความหมายแปลว่า อำนาจของการถูกเป็นใหญ่ในการกล่าวพูด นั่นก็คือจะต้องมีการสร้างความเข้าใจถูก เกี่ยวกับเรื่องของการถูกเป็นใหญ่ในการกล่าวพูดถึงเรื่องอัตตา หรือว่าอัตตาธิปเตยยัง แล้วในส่วนของโลกาธิปเตยยังนั้น คือการถูกเป็นใหญ่ในการกล่าวพูดถึงเรื่องโลก ส่วนธรรมาธิปเตยยังที่ว่ามีธรรมะเป็นใหญ่ อันนี้คือความหมายของการถูกเป็นใหญ่ในการกล่าวพูดถึงเรื่องพระสัทธรรมคำสอน เป็นเนื้อหาของการสร้างความเข้าใจให้ปรากฏเกิดขึ้นในอำนาจอธิปไตย ทั้งในส่วนที่เป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้วก็ภาษาบาลี รวมทั้งความเข้าใจที่มีกับเรื่องของอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารและอำนาจตุลาการเป็นจุดหมายปลายทาง สอดคล้องกับเรื่องของอำนาจอธิปไตยยังและความหมายของเรื่องประชาธิปไตยที่มีทั้งในส่วนภาษาไทยภาษาอังกฤษและภาษาบาลี การสร้างความเข้าใจทั้งหมดนี้คือจุดเริ่มต้นของกิโลศูนย์ในประเทศไทย เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางไกล สู่ทิศใต้ทิศเหนือและทิศตะวันออก เป็นการบอกให้ทราบถึงจุดเริ่มต้นของทางหลวงหมายเลขหนึ่งสู่แม่สายเชียงราย ทางหลวงหมายเลขสามคือถนนสุขุมวิทสู่ทิศตะวันออก รวมทั้งทางหลวงหมายเลขสี่คือเพชรเกษมสู่ทิศใต้ ทั้งหมดนี้คือเรื่องของอำนาจอธิปไตยและประชาธิปไตยที่กระผมมาสร้างความเข้าใจให้ปรากฏเกิดขึ้นภายในวิปัสสนาญาณส่วนตัวของกระผมเองขอรับ
อำนาจอธิปไตยของไทยแท้ มาจากแม่เมืองแขกหรือฝรั่ง หมวดธรรมสามทรงค่านับอนันต์ ประชาธิปไตยนั้นอิงหลักธรรม